จัง
แต่เอ๋คือเอียงวะ
มีเตา
หนักบิ๊กหนักบอกไว้ก่อนว่าหนัก
อู้อู้หาแต้ม
เป็นไดไว้แจ็คเจ้าอะ
หาแต้มมาดิเนี่ย
พี่น้อง ห้ามว่าปลาไหลตลาดเด้อ นี่
มีแต้ม
ผมเคยได้หลังละโลหลายกว่านี้อีก ท่านบ่ถือบ่เอาตุ่มหลังเนี่ย
เอ๊ะ เห็นแล้วนะ
เป็นไดพี่น้องว่า
ปูเน่าแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายสุภูทุกคนครับผมก็ผมพันนางคือเก่าคือเดิมครับบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อพี่น้อง <laughs> เนื่องจากว่าท้อแท้ เฮ็ดหยังไปกับ <laughs> บ่สมลงทุนนะ วันนี้มาหาใส่ปลาไหลครับผม หลังจากสืบเนื่องที่ว่า ฝนตกมาเที่ยนึงครับน้ำก็มีเพราะเอาเจาะไอ้แจ๊นะครับน้ำไม่เนาะน้ำสระน้อยๆหมู่ก็เจ้าสูบแล้วล่ะครับ สระใดบ่ทันสูบเขาก็บ่ใส่ของเพิ่น เอาหาใส่แต่สระน้ำไม่ เนี่ยบอกหอยครับผมนี่ อันนี้ครับกับปูครับ กับปูเน่าๆดอก ใส่ผสมกันไปครับ ตุ่มมันๆ <laughs> ตุ่มงามๆเนี่ยครับพี่น้องนี่ ขางละสิบหกเซนนะครับเด้อ ตุ่มสูงสี่สิบห้า ตะไคร้ ตะไคร้เจ็ดมิล งาสองนิ้ว ท่อปาก เอ่อสองนิ้วครึ่ง นะแปดจุดห้ามากับพญาแจ็ค
นี่ครับ
แต่มื้อนี้สิแยกกันพญาแจ็ค สิไปทั้งพี่ ผมสิไปทั้งนี้ <laughs> เบิ่งทางผมเนี่ยโอ้ย รถสิบล้อเลียนมุนเบิด นะของพญาแจ็คนี่ตุ้มรุ่นเก่าเด้อครับเด้อตุ้มผมนี่แหละแต่มันสองสามปีมันแล้ว นั่น เป็น
รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่
มันผ่านศึกมาหลายได้บักอากไงตัวนี้
อันนี้รุ่นใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราเบิ่งนะ
เออนี่นะงารุ่นใหม่ได้อพี่น้อง
อันนี้รุ่นใหม่
รุ่นใหม่มันจะสีเทา
รุ่นเก่าสีฟ้า
รุ่นเก่ามันจะสีฟ้า นี่แหละโอ้ตุ่มยังผู้ให้เด้ มันโดนแล้วพี่น้องสามสี่ปีบ่หอดไปสามปีเนี่ยสองปี
สามปี
คุ้มจนว่าแล้วล่ะ <laughs> นะจากหลังสองสี่หกแปด
แปด
ไปเฮียคือกันครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเดี๋ยวผม จะไปทางนี้บ่รู้ว่าสิมีน้ำบ่ได้อพี่น้องเดี๋ยวขี่รถเข้าไปเบิ่งกัน ไปเข้าไหมมื้อเช้าค่อยมา สรุปผลงานนำกัน
ขั้นขึ้นฮอดก็ไปน้ำกันกันได้เด้อ
เดี๋ยวไป
ใส่คนละแก่
โอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวหลังหนึ่ง
เอาคนละแก่ก็ได้เด้อเหรอ
หมายเด็ดเลย เดี๋ยวค่อยกลับมาใส่มันตะเวียนหมดคนที่รักเอา
เออ
อยู่ข้างทางอยู่
ขนาดเบ็ดยังใส่คนละฟังไหม
<laughs> เฮ้
<laughs>
ยมันเขาของข่อยเบิดนี่แล้ว
เว้ยถ่ายอยู่หัน
ไปจังไหนเดี๋ยวเขาหมายกันพี่น้องมองได้บ่มาเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่ง มันจะเป็นจังไดบ่ฝนมันบ่แห้งปานใด บ่ทันได้กินอึ่งกินกบแล้วเพิ่นดอก เดี๋ยวมันเนียนๆอยู่นี่ หมายเฮาครับ น้ำออเจาะ ถือว่าน้ำหน่อยพอเด้อพี่น้อง นี่ใส่มา จากหลังล่ะสามหลังแล้วมั้ง ใส่มาสามหลังแล้ว มันพื้นที่บ่อำนวยครับใส่บ่หอยหลังละหน่วยสองหน่วยละ หลังละสองหน่วยกับพ่อ นี่ครับ <coughs> กับปูกับกับปูเน่าเด้อพี่น้องเขาใส่ไปเลยทั้งไตครับเน่าคักเน่าเนี่ย มาเดี๋ยวผมใส่เบ้างนี่ หูยางหลายครับเนี่ย เดี๋ยวมันนี่เขาวะ มาใส่เบ็ดก็ไปแจ็คได้อยู่นี่แหละได้ไปจากตัวสองตัวคือตัวหนึ่งนี่แหละ เดี๋ยวจะใส่เบิ้งจากหลังเด้อพี่น้อง มันคำแล้วครับ ไปทั้งพุ่นบ่มีน้ำเหมือนกันได้กลับขึ้นมาอีกทางหนึ่ง อ่ะ วิธีใส่กะ กล้วยขี้ต้มให้มันลงเสมองามนี่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าถ้าถ้ามันมีหญ้าปกเขาก็ เขาก็บ่ต้องนั่นก็ได้บ่ต้องกล้วยก็ได้เขากล้วยอาศัยว่าให้มันไอ้ ให้ต้มมันบ่ลุ่มนะให้ตุ่มมันบ่ล่ม บอกไปตัวทิพย์ <laughs> ลิ้นพันเหรอ อะลองเบิ่ง หลังนี่คันว่าเขานี่ โอ้ น้ำก็ซับนี่แหละครับก็เลือกแค่เม็ดนี่ โวยลงเอา น้ำมันตื้น ข้างทางนั่นดิ ที่เหลือบ่ตุ่มเขาเนี่ย ไอ้กี่ต้มไอ้อัดไว้ใหญ่มันล่ม ไอ้แค่ไรก็ได้ตัวหนึงแล้วหลังนี่ <laughs> ลมได้ลมดี บังอายยังไง <laughs> ตั้งแปลนไรอยากอายยามเลย โอ้ยขี้ดินเหนียว ไอ้อันนี้กะ ยามมื้อคืนบ่ได้ยามเด้อพี่น้องกะสิเป็น ตอนเช้าเสียเดียวครับ ไปแจกไปทั้งพูดไกลๆพุ่น ไปเดี๋ยวขอใส่ครับผม โอ้เมื่อย ย่างไปใส่ก็มีแต่น้ำมันแห้งเบิดน้ำสะ ไปใส่น้ำข้างทางเลยพี่น้อง ไปตามครับผม ตรวจ นี่ หวังว่าพี่น้องคือบ่สอยยามดอก ก็จะเป็นร่องเลยเขาเจ้ากุดเทางครับผมมาใส่สุปีแหละปลาไหลหลายอยู่แล้ว แต่มันอยู่ตัวบ่ใหญ่ดอก ตัวตัวใหญ่เนี่ยเขาแทงกินเบิดแล้วครับ ไปปุ่นงอควายก็กำลังเขาคอกเขาทง สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องตะเวนแดงปุยลุย หนาว มาลุ้นกัน จัดวิกทักทายพี่น้องนะมาให้กำลังใจ หาหม่องบ่ได้ไปเฮ็ดงาน <laughs>
ไปไป
นั่นบ่ อยู่นี่สองหลังเลยพี่น้องจับจุ่มมันเบิดบ้องไปแล้ว ทางกลับบ้าน ไปหม่องใดก็บ่มีน้ำเว้ย ไปแจ็คไปใส่บุไปแล้วไปก่อนล่ะ ลุ้นมึงหลังแหลกแหกมัน แต่หลังพุ่น หลังพุ่นใส่ดันเนี่ยพี่น้อง จึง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  บ่ถือโอ้ย โอ้ตัวน้อยแท้ สองตัวมันได <laughs> บอกแล้วนี่ เป็นไดบิ๊กเป็นไดซ้ำสิกินปลาไหล
โอ้ยให้มันถือแง่ ต้องได้กินปลาไหล
<laughs> หลังแรกก็ขี่คุยได้แล้ว
แต่ทางนี้มันดันอยู่
โอ้ยหมื่นเกือบ
นี่ปลาไหลไหมตัวนี้ไหมปลาไหลเลี้ยสอมกัน
ปลาไหลปีเดียวซ้ำนั่นล่ะ ตัวใหญ่ก็แทงไปกินเบิด
เลี้ยสอมของ
หลังนี้มันใส่ดันนะโอ้ยเบิ้งรถพี่น้องเบิ้งรถ บ่ถือ เกิดเคราะห์หลังเนี่ย บ่ถือเกิดเคราะห์ เป็นไดบิ๊ก
สองโต
บักอาก หลังนี้ก็สอง <laughs> ได้ไว้แก๊ก เด็กเจอไว้แก๊กแล้วหิว นี่ซ้ำกินปลาไหลพี่น้อง
โอ้ นั่นไปหน้าเหือนเลยบาน
<laughs> โอ้ยกล่องมันก็เอียงเอียงหน้าเอียงหลังเลยพี่น้องมันมึน บ่ได้ใส่บุตร
ไม่คนเยียงวะ
คนคือเอียงบุ หมู่นั่นถือก็นี้เบิ่งรถ มองหลังเขาใส่เบิ่งน่ะ
สี่แต้ม
ไป
นั่น
สองหลังสี่ตัว <laughs> ไว้แก๊กหนาวแท้เจ้าอ่ะ
แม่นบ่ล่ะมันถูกดีมากหลังละหกครับ
อัน
ถูกอยู่ครับ
ใส่ปลาไหล
ครับ
ครับผม ไป
มานอยู่ครับ
สองหลังได้สี่ตัว ไป ต่อไปพี่น้อง สองอ่ะสายนี้สองหลังครับ
เบิ่งนะพี่น้องบูดออกมาจากคน โอ้ยมันมาเอาเนาะ
พูดหลังหนึ่ง นี่เลี้ยงหุ้ยนี่หลังหลัง
ลงแบวโหลดเดี๋ยวผมมีบูด
<laughs>
จัง
แต่เอ๋คือเอียงวะ
มีเตา
หนักบิ๊กหนักบอกไว้ก่อนว่าหนัก
มาแล้ว อู้อู้หาแต้ม
เป็นไดไว้แจ็คเจ้าอะ
นี่หาแต้มมันดิเนี่ย
พี่น้อง ห้ามว่าปลาไหลตลาดเด้อ นี่
กี่แต้ม
ผมเคยได้หลังละโลหลายกว่านี้อีก
อืม
บ่ว่าซี่แล้ว ซี่หา
สี่แต้ม สี่หาแต้ม
อืมเอาถือไป
นับปลาไหลไปนับกันนับ
เทียนบอกหอยใส่คู่ไว้นะ เดี๋ยวไปเอาหลังหุ่นก่อน
เออยามันก่อนสีรุ่นน้ำไป
ไปทางไหนวะไปทางหุ่นดีกว่าขึ้นทางหุ่น
พูดว่านับปลาไหลในอันนี้เนาะ จะว่าหัวสุดอยู่
นับบ่ครบ
นับลงไปกันนับครบ
เป็นไดอีพอ อีมาทายโดนบ่ได้หรอกเดี๋ยวงานเข้าอีก เอาพอล่างๆเหรอพอ
โดนให้กัน
บอกแล้ว เอ่อ
บ่ถึง
ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อ ตุ้มปลาไหลครับ เบอร์โทรก็ อยู่บนคลิปเด้อครับผม ผมบอกแล้วขั้นปลาไหลมันถึงน้ำไหมเนี่ย บ่เหลือแท้เขาแท้ๆ กุลุงเฮ้ย
เป็นโตอยู่กันนั่นอือ
ตัวเดียว
อือโตแล้ว
ตัวเดียวตัวใหญ่ตัวใหญ่เข่าตัวน้อยมันบ่ค่อยเข่าดอก ฮะบ่ทันฟ้าวเลยพี่น้อง เนี่ยบอกหอยแล้วครับนี่ หอยก็คัก กับกับปูเน่า ได้เบียก เกลือตุ่มมัน แล้วนี่เขาตัวเดียวไง สีก็หานับไป
โอ้นับในหัวส่วนกันมันอยู่อยู่
<laughs> นับบ่ครบเลยหลังเดียว เฮ้ยพี่น้อง ที่เด็ดเดี๋ยวไปแจ็คเจ้า เดี๋ยวยามเลยเอามาถ่าไปแจ็คอยู่นี่ สิมันบ่ เนี่ยเขาอะเอาไว้ใส่เด้อครับ เทไปในคู่นี่แหละ
ป้าเสียงหน่อยบอกไหมไหมดังปุลุกเลย
บอกหอยหน่วยไง ไปขุดตั้งหนาครับ หลังที่หาครับนี่ปลาไหลบ้านผมนี่อยู่เป็นแปลนนี่แหละ <laughs> มันบ่อยู่หกคือบ้านเมียงเขาเด้ ว่าอันขี้ตมมันหลายครับปลาไหลมันอยู่นี่ อยู่น้ำคลองมันบ่อยู่ดอกปลาไหล มันปลาถูบบ่ค่อยอยู่ แต่เก่าบ่พลาดนะ ใส่ดันนั่น ย้อนหยังบอกว่า บ่พลาด นั่นตัวเดียวโอ้ย ใส่ดันพะนะ
อ๋อมันสีก็จันตายเดียดเนี่ย
ก็กี่ตัวบ่ใหญ่ครับปลาไหล
<laughs> มาเลยผัว
ทั้งพี่ อยู่นี่ใส่เบ็ดไปกินแล้วสองหลังเออสองตัว
เลือกต้นปีของเนาะบุดกับออกไหม
ถอดเกือบเลย
อย่างแรกสิเหยียบน้ำ
<laughs> อันนี้น้ำดำๆเนี่ยน้ำใบโยคะได้พี่น้อง ปลาไหลก็ว่าเป็นตาเสียบหรอก
เฮ้ยดันจิวะ ต้องเฮียนดันเลย ดันด้วยเนี่ย
นี่ใส่ดันอีกแล้ว
ดันเลยไม่ดันครับให้
ใส่ดันอีกแล้วครับ
ดันตัวเขาอู้
นี่ อ่ะหยอกกี่ตัวหมอกันเป็นไหนบิ๊กเป็นไหน
สามแต้ม สามแต้ม
สี่ สี่คือสาม
สาม สาม
หนึ่งสองสาม
พอเราจะนับปลาไหลในตุ้ม
ที่เด็ด อี
เดี๋ยวเสียเนาะเราไก่ฮะ
กำลังตีเลยเลย ฮะ
เดี๋ยวเสียเราเราไก่ปล่อยน้ำเสีย เต็มเดิน
โอ้ยมือได้กินน้องไก่ไก่เพิ่นหลายครับ
ไม่ครับเขาปล่อยมาหน้าเข้าเดี๋ยวเพียเต็มหน้า ยอดดี
เป็นได้บิ๊กบ่ทันผาดจักหลังเลย
โอ้ยหลอนมาน้ำเหรอไม่ได้หมันอยู่
อืม ปลาไหลน้ำไหมพี่น้องมันเขาอีหลีเด้ มันหิวเงี้ยเนาะมีจากตัวมันเขาเบิดน่ะ ไปพุ่นละไปทางพุ่นละ ข้างทาง อ่าพี่น้องหม้องนี้อยู่หันหลังหนึ่ง นี่นี่หลังหนึ่งครับ หลังนี้ก็หูหลายเด้ ผมว่าบ่น่าพลาดหลังนี้นะ เดี๋ยวสิว่าปลาไหลขี่ตัวเดี๋ยวสิพาเบิ่งหูปลาไหล มันมีแท้บ่ เดี๋ยวหาก่อน มันหาบ่ยากหรอกหูปลาไหล นี่ใส่ล่ะ <laughs> หวานก็เห็นอยู่ นี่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  นี่ครับรูปลาไหลนะครับ ดูชัดๆว่ามันขี่ตัวดิ ใหญ่เติบนี่หูนี่ใหญ่เติบ มันสิมาเขาว่าซั่นละ
ในตุ่มมันแหละ
น้ำมันตื้นๆนึงครับ
เขามันอยู่ที่ไหน
โอ้ยหลอดเดียว
ยกผมก็เป็นตะลุนเลยว่ะ
น้ำมันตื้นนี่เลยหู
นะ
หูเป็นไง
มันมาใส่อยู่ไหนมัน
โจ้มยัง
อู้เนี่ยโอ้ยไม่
อันนี้น้ำไม่ได้ไปลองเบิ้งขี้ตะเหือบรถนี่ หลายอยู่หูมัน มันแทงปอดขึ้นมาบักหลาย นี่เห็นป่ะ นี่คือปอดปลาไหลนะครับฟอดปลาไหลนั่นแหละเขาเอิ้น
ยังไงก็ไม่เห็นไหน
ตาบ่มึนละ <laughs> หลายเดี๋ยวจักหน่อยก็พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับ ก็เพิ่งแจ็คว่าสิลงทุนเบ็ดจักร้อยหลังเลย <laughs> โอ้บ่ทันฟาวเลยเว้ย
โอ้ยมันอยู่กับกูมาน้ำหนึ่งมันก็ฟ้า
ใครก็ไปแจกอยู่ไปแจกฟ้าบอกหลายเลยวันเนี่ย ด้านหลังนี้ครับผม
ฟ้าจนลืม
ตุ้มปลาไหลพร้อมส่งนะครับผม ตอนนี้ ตุ้ม ข้างละสิบหกเซน
หมดไปแล้วพี่แจ็คอะ พูดอะ
ยามกลับมาแล้ว
พี่กลับมาขึ้นหน่อย
มันคือไว้เหรอวะ เดี๋ยวกลับมาทางนี้คือว่า
เป็นพวกต้องตียังยังเนี่ย
ถือปนอหลังนี่
ขึ้นมาจะนะ
เฮ้ยบ่ฟ้าววิกบ่ฟ้าว
เชื่อ
ถือเสือตัวนึง น้ำเหลี่ยๆมีปลาไหลนะ
ถ้าน่ะพี่น้องเมื่อคักเนี่ย
เอา
ยังลงไปเอาขี้ตมขึ้นไหมยังบ่เห็นเอาขี้ตมเนาะคุ้นไหลไหมดำไหลไหมน้ำไหม
ปลาไหลมันตัวไม่ใหญ่หรอกครับ
ปลาไหลขาวดีนะ
บอกไว้ก่อนว่ามันตัวประมาณนี้แหละ
เก็บล้างเลย
มันใหญ่ป่ะท่าน
ล้าง โอ้ไปล้างข้างใน
เหลืออีกหลายอยู่เหลืออีกสี่หลังครับ
ไปล้างข้างในเป้า
อันนี้หลังใส่ให้เบิ้งหมู่บ้านครับขั้นหลังนี้บ่ถือเอาทิมไว้นี่เลยบ่เอา <laughs> รับประกันได้ ว่าบางทีหูนหลายครับ ขั้นบ่ถือบ่เอาตุ่ม <laughs> จุ่ม ใส่ดันบ่ มันก็บ่ดันแล้วทับกัน คันบ่ถือบ่เอาตุ่มหลังเนี่ย
เห็นแล้วนะ
เป็นไดพี่น้องว่า บ่ถือบ่เอาตุ่ม <laughs> ได้วิก กล้ารับประกัน
เรากลับบ้านเลยเหรอวะ
สองตัวครับพี่น้อง หมัดฐานรันเฝ้าอยู่ ไปแจกก็ฝากกลับบ้านใช่ไหมตัวหาเราดิโอ้ตัวไปบ่หลับเนาะ เฮ้ยแจกคิดรถกลับบ้านแล้ววะหัน จอดถ่ายหันหรอวะ ไปเฝ้ายามอีก ไปทางนี้อีกหลังเดียวครับ เดี๋ยวกลับขึ้นไปพูดอีกทางหนึ่งทางเข้าไปวัน เบิ่งสภาพ
กะกวลินเท่นหน่อย
ฮะบนป่ามา เดี๋ยวใส่ไปบวกกล้วยได้พี่น้อง คือวะ น้ำเปล่าเด้อ
เฮ้ยบ่ฟ้าวแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นอยู่มันหันนะ
อุ้ย
จักแต้มสองแต้ม
เดี๋ยว
ตัวเดียว
หนึ่งตัวครับท่าน ตัวเดียวถ้ามีเอาแหละเอาหลายๆ
ฮะ
ไอ้เป็ดพูดอ่ะ
พูดอ่ะ มองห้องน่ะ
ได้ครับไปเลยครับ
เห็นไหมเจ้าขี่รถมา
ไปรุ่นไฟแจ็ค
โอ้ เนื้อตัวเงี้ยเหรอวะ
โอ้ยตัวใหญ่สติ
ของข่อยบ่ต้องเบิ่งถึงทุกหลัง เฮ้ยไฟแจ็คโอ้ไฟแจ็คแล้ว
โอ้ไปแจกอีกหลังหนึ่งสอง
ตัวใหญ่ติ
ไปแจกอีกสี่หลัง ตัวนี้มันตัวแห้งคุณอ่ะ
ฮะ โอ้ย
ล่มแม่งตายอ่ะ
ก็บอกให้ขุดลงบ่
ฮะ
พุดล่มเหรอ
ขุดเนาะ
อีหยังไปแจกอะไรอ่ะ
นี่ของไฟแจ็ค
อืดอันนี้ไหม สี่ตัวเลย
ใส่ตุ่มนี่แต่ยัดลงน่ะบี้เบิดเหรอโอ้ย
มองนั่นก็บ่ออก
มองไหน
สองตัว
ตานั่น ตานั่นแม่บ่ออกเลยแม่หูบอกฮะ
ได้ไรก็บอกหอยมือขึ้นน่ะ
นะ
ได้ไรก็บอกหอย
ตรงเลย
ได้หลาย เนี่ยล่ม
มันคือว่าติง
ล่ม
มันตายแล้ว
เรียบร้อยเบิด
มันบ่มันทันตายหรอกมันเหงา
ไปแจกกับหมันอยู่พี่น้อง
มันหล่มจมน้ำเลย
ลูกว่าแหละ
ผมดิตีปื๊ดเอาของ
หลังนี้นะ ตัวยักษ์ตัว
โอ้โหหยุด <laughs> ไปแจกเงึด
มันนั่นแมนสามตัวเลยคอยนับเบื้องหัวสวนกันอยู่บ่สันนี่
ไปแจกไม่เคยพอ
สามตัวหนึ่งสอง
ยามนั้นเบิดได้เหลือสองหลัง
สี่
สี่ตัวมา
เลยหมดเลย
เลขสองหลังเลย
จะหน่อยๆต้องลองเต็งแรง
ไปยามเอาหยอดไหลกันเนาะ
เป็นไดเจอของแท้
หมันหมันไฟนะ
โดนทุกหลัง
โอ้ยมาน้ำคนมาน้ำน่ะล่ะ
ใส่ตุ่มบอกให้โกยลงโกยลง
เนียน เจ้าบอกซื้อเจ้าบอกถือ
กล้วยลงเลยได้อล่ะ
บ่เสือ
เสียรถ
คันโกยมาสิล่ม
ลม
เวลาปลาไหลมันต่ำมันล่ม
ขนาด ขนาดกูเอาไม้คัดไว้สองโมง
ไป ปูดเดี๋ยวบนครับพี่น้อง
ยัง
หลังหนึ่งสองหลังบ่ได้ อ่ะสองหลังสุดท้ายครับพี่น้องมีหลังหนึ่งปูดหลังหนึ่ง เอ้ยเป็นแปดมึนๆนี่แหละไม่ได้รักกันรักหมด
บ่มา บ่ถึก
ไปแกกว่าจางก็เอาหมันมาสั่นไป
บ่ถึกบ่ถึก จวด จวด จวด
บ่เต็ด
โอ้ย
โอ้โห
พุ่งเข้าตาเลยโอ้ยน้ำพุ่งเข้าตาเลยครับ
เหี่ยว
คน ถือใจเพิ่นไหล
ถึงใจเพิ่น คันว่าบ่ถือเพิ่นมัก โอ้ย จบเข้าเลยวะ
ถือใจไปแกกไหลมา
เอาดิ
อยาก
จวดอยู่
อยากกลับไปรถพ่วงเด้เนาะ หลังนี่แหละมีรุ่นแท้เนี่ย
มันอยู่หลังนี่บ่
จวดจวด
สั้นไปมีแต่บ่หอย
เฮ้ยมาเฝ้ามาเฝ้า
หามเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้ยหลังนี่แม่ก็เรายศแต่ว่า
ไปขึ้นมาแล้วใส่หลายสิบ่อยู่ฟ้าวว้าวอ่ะ
เดี๋ยว ใช่เพิ่นมั้ง
เอา
ล้างขาก่อนโอ้ย ไว้แจกแบบภาพบ่ใส่บุตรเป็นว่า
ตัวงามอยู่
ไป เทเบิดแล้วพี่น้อง นี่แล้วเนาะปลาไหลเฮาที่ว่าเฮาได้มา ก็จะวางเกือบสองโลแล้วครับ เอาไปให้เพิ่นแล้วหกตัวเจ้าของสาเพิ่นอยากกินว่าซั่น นี่ ไปสนใจตุ้มก็ติดต่อมาครับผม นี่ปลาเฮาใส่เบ็ด นี่ปลาคอครับพี่น้องปลาคอ นี่อ้วนๆ แต่ว่าในนี่ปลาดุก เห็นบ่ บ่เห็นดอก <laughs> ไป เอานี่ผู้ใดสนใจอันนี้ก็ติดต่อมาได้อพี่น้องนี่ มีจำหน่ายกันครับมีผู้เฮ็ดคือกันนี่เพิ่นก็สนับสนุนผมมานี่ หลายโพดพุ่น อันนี้ตุ่มใหญ่ผมเฮ็ดขางละยี่สิบเจ็ดเซนครับ ใหญ่โพดเอาไปยาก <laughs> บ่ค่อยได้ใส่ดอกครับนี่ มันใหญ่เกิน ไป สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ เจอกันคลิปไม่คลิปหน้ามื้อแลงเฮาไปใส่คือเก่า อัน ตุ่มเฮา หลายโพด ตะไคร้เฮาก็มี นี่งากำลังเฮ็ด สองร้อยงาครับมีอยู่สามชั้นเด้อนี่มันหน่อยเด้อ ตุ่มเฮาอยู่นี่ครับ นี่ พูด <laughs> ของแท้มันนั่งยังอยู่นี่มันเนาะ นี่ตุ่มเฮาเต็มครับพร้อมส่ง ตลอดการเตรียมเข้าหน้าฝนครับ ไปขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับผมเจอกัน มื้อแลง คลิปมื้อแลงครับ โชคดีมีชัยทุกท่านครับสวัสดีครับผม ง่ายๆนี่หม่องทำการเนาะ <laughs>